สวัสดีค่ะ เข้ามาแล้วทุกคน พูดพร่ำทำเพลงไปเลย อ่ะ หนวกหูไหมก็ซ้อมอีกแล้วนะ อืมตะปุตะปิอยู่ในผมเห็นบอก อยากบอกว่า อันนี้เราไม่น่าจะเอานะ เอาในข้างในนั้นดีกว่า ทำไงเนาะเนาะไม้กันสั่นนั่นนะทุกคน ซื้อมา ใช้งานวันนี้ อีก ครั้งที่สองนะ ไม่รู้จะเป็นยังไงเดี๋ยวเรา เอาเห็ดก่อนนะ มันเอายากเราต้องตัดก่อน ถ้าไม่ใช้มีดเดี๋ยวไอ้นั่น ดอกหายอีก โอ้ โทษทีโทษที เห็นไหม ไม่รู้ใช้ยังไงเนี่ย เดี๋ยวเอานี้ก่อน ดูในนี้ดู ตรงนี้ก็คือ น่าจะได้แล้วดอกนี้ ต้องจิ้มนะทุกคนไม่งั้นดอกเห็ดหัก มันนี่อันเปื่อยแล้วแหละนี่ เอาไม่เอาอันนี้ เราไม่ยังไม่ได้เข้าใจใช้นะ อันนี้ เขาใช้ยังไง ไม้กันสั่น คือปัญหาคือมันไม่ยอมก้มหัวให้เราอะ เนี่ย มันไม่เหมือนอันนั้นนะทุกคน เนี่ยเวลาที่เราจะจ่อไปที่ดอกเห็ดนะ คอมันจะแข็งอยู่งั้นอ่ะเหมือนคนแบบ อะไรนะ <laughs> คนคอแข็งอะนะ โอ้ยเละหมดเลย มันไม่ยอมมันนั้นเลยนะนี่เมื่อกี้ ตรงนี้ตรงเดียวนะนี่ดอกนี้ด้วย นี่ ไม่มีอีกดอกนึง ไหนนั่นนะนี่นะ เดี๋ยวเอาก่อน โชคดีมากมาเจอกลุ่มนี้ แล้วเข้ามาตั้งแต่ป่านู้นแล้วนะ แต่มันไม่มี เห็ดเขาเอาหมดแล้ว นี่ก็ไว้นั่นแหละ ไว้ตัดขาทีหลังนะทุกคน ถ้าไม่งั้นมันช้า แล้วอีกอย่างนะ เราตัดขาไม่ถนัดเนาะ เห็นบางคนนะคอมเมนต์เนาะ ว่าเขาตัดขาเห็ดแบบนี้เลย อืม เนาะ เราก็ว่าเออเราเราไม่ถนัดจริงๆ ไม่รู้เขาตัดแบบไหน เพราะว่าตัดขาเห็ดมือเดียวอะ มันก็จะเป็นประมาณนั้นแหละทุกคน เออ มีคนเดินผ่านเราไปตะกี้ เชื่อไหม เราไม่รู้เรื่องเลย ผู้ชาย เดินไปข้างหลังเลย เขาเดินซอยเนี่ยข้างๆเลย เรามัวแต่เอาเห็ด พอนั่นอยู่อีกทีนะ เขาลงไปถึงข้างล่างนี่เลย เห็นแต่หลังไวๆ โชคดีมากอะ ที่ ไม่มีแบบไอ้นั่นมันนะ อย่างที่ว่านะ ไม่งั้นโอ้ ป่า น่ากลัวอีกอย่าง อุ้ยได้เบบี้มาด้วย ไม่น่าเลย เพราะเราถอนมาไง โตไม่ให้โต ก็ไม่ทันแล้ว โอ้ งงทุกคนไม่รู้ใช้ยังไงไม้นี้ ไม่ได้มาก็ใช้ไม่เป็น <laughs> นี่แหละสาเหตุที่เราไม่เคยใช้เลย ซื้อมาตั้งนานแล้ว ทำไมทุกคนเอาไม้เข้าไปไม่ได้เนี่ย เราเอาเห็ดไปแล้ว เอาให้ดู นี่แต่ต้นสน เราก็ไม่รู้ว่าเขาตัดขาเห็ดกันยังไง ว่ามันเน่า ตัดขาเห็ดหาเห็ดมือหนึ่งก็ถือ มีดถือถุงแล้วมือหนึ่งก็ถือกล้อง ถือไม้กันสั่นอย่างเงี้ย แล้วไปตัดขาเห็ดตัดยังไงเราไม่ได้เข้าไปดูใน ในช่อง ของคนที่เขาหาเห็ด ที่เขาไปคนเดียวนะ เขาตัดยังไงอยากรู้ เหมือนกันนะ ยังไม่ได้มีเวลาสักทีทุกคนเออ ถ้ามีเวลาปั๊บเราก็เข้าป่าทันที ช่วงนี้ผีเห็ดเข้าสิงแล้ว เข้าป่า ตลอด มีช่วงนี้แหละอีกไม่นานก็หมดแล้วเนี่ย เพราะช่วงนี้ฝนก็ตกไล่ไล่มาแล้ว ไม้กันสั่นหนักมาก ปวดแขนเนี่ย ซื้อแต่พศสองพันห้าร้อย เอ้ยพศ สองพันห้าร้อยสิบเจ็ดใช่ หลายปีมาแล้วอ่ะเจ็ดแปดปีแล้ว สมัยนั้นยังทำแบบ หนักๆอยู่นะ รุ่นที่แบบมี กล่องใส่แบบกีตาร์น่ะ กีตาร์เล็กๆอ่ะ อืม วันนั้นที่เรามาเอาเห็ดนี่นู้นดอกนึงอยู่ข้างในนู้นทุกคน โอ้โห โอ๊ย จะปวด โอ๊ย ทำไงดี จะเอาไม่เอา <laughs> นี่ใช่ไหม <laughs> ใช่นะทุกคนนู่นเห็นไหม นั่นคือดอกนั้นคือเออ สงสัยกระต่ายหรืออะไรวิ่ง ชนแล้วก็คอหลุดไปแล้ว ต้องจิ้มนะไม่จิ้มไม่ได้เลย เอาดึงมาเนี่ยเห็ดเละตุ้มเป๊ะเลยเอานี่ไม่ได้แล้ว เห็ดหัวหลุดนะ โอ้เน่าทุกคน เนี่ยช่วงนี้เห็ดเน่ามาก ตัดขายาวๆนะก็เน่านะทุกคน เห็นไหมเนี่ย นี่เห็นไหมแข็งอยู่นะ เอาดอกนี้ ก็ไม่นิ่มนะทุกคน นี่ เอาขานี้ดีกว่า ขาแข็งแข็ง นี่ก็อีกขาหนึ่งเนี่ย อืม เอาขาเดียวนี่แหละ เราตัดดูที่ขาเป็นไงก็ขาแน่นอยู่ หลายคนเนาะทุกคน <laughs> เสียดายเห็ด เพิ่นว่า ตัดขายาวโพดว่าซั่น อีหลีแหละ โอ้ยนี่ เอาน้อยๆแน่ๆพอดีพอดีเลยเนี่ย แต่ว่ามันอัน มันเอากลับบ่ได้จ้ะ จะเอาดีไหม ไม่เอานะเอาอย่างนี้ เฮ็ดหลายโพดนะ เสียดายอยู่แต่ว่า บางขาก็แบบไอ้อะไรนะ ที่เราไม่เอากล้องมานี่เพราะว่ามันเข้ายากนะทุกคน ก็เลยแพลนไปทางอื่นมันจะง่ายกว่า ถ้าไม่งั้นแล้วมันจะ สั่นตาลาย ดอกนั้นจะเอาเหลือไว้ให้ ไอ้นั้นกิน ตะปุกติ๊กปิ๊กอยู่ข้างในเนี่ย เห็นไหมพอเอาเข้ามานี่มันชน มันชนไอ้นี้เราก็จะตาลายนั่น เข้ายาก นักยิ่งกว่าปลาหน่อไม้อีก ปลาหน่อไม้ชื่อว่าเนี่ยแล้วแพ้ต้นสนเลย ป่านู้นไม่มีเลยมาเดินไกลป่านี้ ไม่ได้ทำงานอะไรเช่นเคย ถ้าไม่งั้นก็ไม่ได้มา หยุด งามงาม เราก็เอาเฉพาะเอาที่เอาได้ อันที่เอาไม่ได้ก็ปล่อย ส่วนตัดขาขาเง่าน่ะ อันขออภัยอีหลีเด้อจ้ะทุกคน เพราะว่า ไอ้ที่แพนกล้องหนีไปอย่างนี้เพราะว่ามันเข้าไม่ได้นะ เข้าได้เฉพาะมือฝั่งนี้นะ มันจะว่าพอเห็นเห็ดนะ แต่ว่ามันก็บ่สะดวกมันไม่สะดวก ตาลายเบิ่งที่เราลอดมาตะกี้ นี่เป็นอย่างเงี้ยเวลาเอากล้องไปมา นี่ มันก็จะขยุกขยิกเพราะว่ามือเรามันติดอยู่ กล้องไปได้แต่มือเรามันติดสนต้นสนกิ่งสน ตัวเราก็ติด เราต้องมุดออกมาอย่างเงี้ย ความยากนะจ๊ะ แต่ว่าก็อยากถ่ายให้เบิ่ง <laughs> มันก็เลยออกมาไม่ค่อยแบบ ไม่สวยเนี่ยมันภาพแบบ เวียนหัวมั่งล่ะ เป็น นี่ ภาพถ่ายไปมุมอื่นบ้างละอะไรเงี้ย ขออภัยจริงๆจ้ะ มองจากมุมกล้องมันไม่ค่อยได้เท่าไหร่ ไปจ้ะ ตัว มุด มันก็ผ่านไปตรงนี้ตรงนี้ นี่เราก็โกงตูดอยู่ตรงนั้นพอดีพอดี เนี่ยเราโกงตูดอยู่ตรงนั้น เขาลงไปตรงนี้ ดีใจที่ไม่ชิด อนาจารลามกกับเรา ถ้าเราไม่เห็น เราก็โกงตูดเอาเห็ด นี่ดอกหนึ่งทุกคน เห็นไหมทุกคน เห็ดอ่ะเนี่ย มันต้องตัดออก ขา ขามันเป็นอย่างเงี้ยเนี่ยข้างในจะเป็นอย่างงี้บางบางอันนะแต่บางอันก็ขาแน่นแน่น ต้องตัดออกหลายๆเนี่ยจ้ะ ก็เลยเป็นเป็นแต่เสียดายอยู่น่าเสียดายนะ นี่นะ นะ นี่มันจะเป็นอะไร ไป โกงตูดอยู่ตรงนี้ มาผู้เดียวที่ก็กลัวกลัวอยู่ทุกคน แล้วเราเวลาเราหาเห็ดนะมันก็ ไม่ได้คิดอะไรเนาะเวลา หาเห็ดก็ต้องมุดเข้าไปใช่ไหม โกงตูดออกมาอย่างนั้น คนที่มาข้างหลังแบบไม่เห็นนะ แบบที่เราไม่รู้ตัวนะ แต่ก็อยากมา ไม่มามันก็ไม่สนุกแล้วถ้าไม่เข้าป่าหาเห็ดมันก็ มันก็ไม่ได้หาเห็ดใช่ไหม <laughs> มันมีอยู่สองอย่างจะมาหรือไม่มา คือมันความชอบมันอยากมานะแล้วก็ ขอให้แบบไม่มี เนาะ เราก็ไม่คิดมันก็จะได้ไม่เกิด ไปเข้าป่าอีกต่อไป อืมดอกหนึ่ง เราก็คิดแต่ว่าเราจะได้เห็ดเยอะๆพอ เจ้าป่าเจ้าเขาปกปักรักษาอีหล่าเนี่ยเด้อเนี่ย เบิ่ง ก็มี มันก็ดีแหละเราไม่ต้องไปพูดหามัน ถามว่าทำไมไม่เอาเพื่อนมาด้วยก็ยังว่าเลยเนาะ มันเขาก็ทำงานเราก็ทำงาน เข้างานเอาออกกะเข้างานไม่ตรงกันแหละ อีกอย่างถ้าพาเพื่อนมาด้วย มันก็ไม่ได้เห็ดด้วย <laughs> ไม่ใช่ว่าเห็นแก่ตัวนะ เวลานั้นมันก็หากินมันหายากนะทุกคน เขาก็มาเหมือนกันแหละแต่เขามา เวลาเขาเลิกงานอย่างเงี้ยบางทีเราก็เข้างานอย่างเงี้ย มันก็สวนกันเนาะสวนกระแสกันนะ เขาทำให้แบบ ไม่ตรงกัน เวลา หากินไม่ตรงกัน อืม นี่แมนบ่ทุกคนไม่ใช่นะ ไม่ใช่ ตาลายนะทุกคน นี่เป็นการถ่ายรอบสอง ของไม้นี้ ตอนถ่ายรอบแรกอยู่ตรงป่านู้น ได้ไม่กี่นาที ไม้มันไม่ก้มหัว จะไปจ่อดอกเห็ดอย่างนี้ก็ยังไม่นั่น คือต้องเรียนรู้อีกนานทุกคน เพราะว่าเวลาที่เราจะไปจ่อเห็ดเนี่ย ไม้มันไม่ลงไปไง ไม้มันคอแข็งอ่ะ มันไม่วึบวับแบบเหมือนที่เราเคยทำอ่ะ แต่มันก็ดีอย่างไม่ทำให้ลายตา แต่ว่ามันไม่เห็นดอกเห็ดนะสิเพราะเรายังไม่รู้ วิธีการเท่าไหร่ ต้องขออภัยทุกคนมาณที่นี้ด้วย นานแหละกว่าจะรู้กัน เบิ่งทุกคน เราจะเปิดพระอบนี้ให้ดู คืออะไร เปิดพระอบพบอะไร เมยเออ เบิ่ง นี่งามบ่ เฮ้ย เบิ่ง เออ โอ้โห งามแล้วก็แข็งน้ำทุกคน แบบเนี้ยกลิ่นแซ่บเนี่ยแข็งๆแบบเนี้ย คือหวานมากๆเลย เบบีไม่มีไง ไม่มีเลยทุกคนมีดอกเดียวล้วนๆถ้าขึ้นมาก็จะขึ้นเนี่ย ดอกเดียวโดะ เบิ่งเขาสิ นี่ไม่ใช่นะเนี่ย ไม่ใช่ไม่ใช่ โอ้ย กล้องคอแข็งมากทุกคน ขออภัยมาณที่นี้ เราจะเอาเห็ดให้ดู ตะกร้าไม่ได้เอามานะ วันนี้ เนื่องจากว่า เราคิดว่าเราจะไม่มา เพราะเราว่าโอ้ยมันก็ อีหลี เราคิดว่าเราจะไม่มาหาเห็ดนะวันนี้ เพราะเรารู้ไงว่าวันนี้ทุกคนมากันหมดแล้วตั้งแต่เมื่อวานนี้ เห็ดไม่มีแล้วนะ เราก็เลยแบบ หาแบบ
Ja, borte her.
นี่ตาสองยายมา
Finner du sopp?
ย่า
Hvordan sopp? Å ja, hva det er slags sopp det der?
Jeg tror stensopp.
Steinsopp? Å ja.
Ja.
Går det an å spise?
Ja. Mm.
Å ja.
Mm.
Herre far.
<laughs>
Og så, det er jo masse rare sopper du har der.
Nei, jeg bare stensopp.
Oi, ja, bare steinsopp.
Ja, de andre jeg ikke vet så mye heller.
Nei.
Ja.
Nei, det er ikke kantarell som står der, da.
Mm. Nei, det er ikke.
Bare blad.
Ja. Det er masse forskjellig, men det er mange som ikke vet.
Ja. Ja.
<laughs>
Ja.
Ja. <laughs>
Ja, det, det er ikke bra.
Nei.
I lengden.
Ja.
Ha det fint.
Ha det.
Her er jo noe her også. Men det, jeg vet ikke om det,
Ja. Nei, det er ikke.
det er piggsopp.
Eh, kanskje.
Ja.
อืม สองยายมา ก็ถามเราว่าเธอได้เห็ดอะไร เราก็เลยพาเราได้เห็ดเลย พาหลานมาทุกคน งงเหมือนกัน เดี๋ยวเรากะว่าเราจะปิดคลิปก่อน เพราะว่าเดินไปจากนี้เนี่ย ไกลแล้วก็ลงไป ทางชันมาก แล้วก็เดินแบบ ชันๆลงไปนะแล้ว มันจะ ลายตามากๆแล้วจากนี้ไปอีกส่วนหนึ่งก็คือ ไกลพอสมควร ที่จะต้องเดินไป นู่นดอกหนึ่งข้างใน มันก็เลยต้องปิดคลิปนี้ไว้ก่อนไม่งั้นนะ มันจะยาว นี่ เห็นไหม มันแข็งนะนี่ แข็งอยู่ด้วยทุกคน แต่เราเอาแค่นี้พอ หัวมันแสดงว่าอะไรวิ่ง วิ่งตัดแล้วก็หัวหลุดไปนะ อยากนิ่มๆแน่ เออเออกวนตา กวนหัว นี่บัด แต่ข้างล่างไม่น่าจะมีเห็ดเพราะว่าวันนั้นที่เราไปก็ไม่มีเห็ดเราได้เห็ดเฉพาะตรงนี้แหละเพราะว่าข้างล่างมันเดินง่าย คนก็ยังอยู่เฉพาะข้างล่าง ข้างบนที่เรามานี่มันเดินยาก คนก็เลยไม่ขึ้นมา คือแบบปีนเขาอะ เราถึงได้เห็ดไงเพราะทุกคนก็คือชอบกันหาอยู่ ตามขอบทางแบบจอดรถแล้วก็หาเลยเนี่ย แล้วก็ชายป่าข้างล่าง ไม่ค่อยปีนเหมือนเรา เราปีนไงเราก็เลยได้เห็ด ตลอดเวลาที่เรามาเราก็ปีน ปีนเขา ตาลายไหมทุกคน อีกอย่างนะเราเป็นคนเร็ว มาทำงานแบบไอ้ช้าๆไม่ค่อย อันนั้นเท่าไหร่ไม่ค่อยประสบความสำเร็จเท่าไหร่ เราทำอะไรแล้วก็เร็ว ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บไปเลยเนี่ยเราเลยติดนิสัย มือไม้เรามันจะเร็วไปหมดเลย โอเคจ้ะ นี่ก็มีแต่เห็ดอันตราย เห็ดแดงๆนะ นี่ นี่สิไปทายไปเลย สีสมนะ อันตรายอันตรายทุกคนเนาะกินตายเลย เห็ดเป็นพิษ นี่ คือเห็ดละโงกด้วย คือคือ ด้วยไข่มันเนี่ยยิ่งคือเลยแต่มันมีเม็ดแดงๆเห็นไหมเนี่ย ตุ่มแดงๆ ไข่เคยนะที่เราถ่ายคลิปสั้นให้ดูนะ คือมาก แล้วเวลาโดนฝนนะไอ้ขาวๆจุดๆข้างบนเนี่ยมันหายไป ฝนชะล้างมันนะ นี่เห็นไหมไข่มันอย่างเงี้ย ยิ่งกว่าเห็ดละโงกทุกคนเอ้ย กินนะตายทันที นี่ไม่รอด งามไหมนะเหมือนเห็ดละโงกบ้านเรา อันตรายแต่เด้อ ใครที่เห็นแบบนี้ เห็นไหม นี่นั่นคือ อยู่แถวนี้เลยนั่น เห็ดเอนั่นนะดอกหนึ่งงามงาม เห็ด ผึ้งหวาน ความที่ว่ามันอยู่ใกล้เห็ดอันนี้เกินไป เราก็กลัวมันกันละ <laughs> นะดอกอวบอ้วนอยู่ตรงนั้น งามงาม ป่ะเราไม่เอาดีกว่า เราไม่ได้ดอกนั้นแล้วก็ เต็มแล้วตอนนี้ก็ ครึ่งเกือบครึ่งถุงแล้วสองกิโลแล้วมั้งเนี่ย โอเค เราจะเทเห็ดให้ดูว่า เราจะลง เราก็จะไปถ่ายอีกคลิปหนึ่งถ้ามีเห็ดถ้าไม่งั้นก็ กลับบ้านเลย นะ นี่ ดู โอ้ย งามปะ เขาสิตัดขาได้ปะเนี่ย ตัดขาเขาแล้วเราก็ จะ เดินกลับ เดินลงไปฝั่งนู้นแหละ โอเคขอบคุณที่เข้ามาติดตามเด้อ เราต้องขออภัยด้วยคือเรายังไม่ชินกับวิธีการใช้กับไม้กันสั่น อันนี้นี้ คือซื้อมานานแล้วล่ะแต่ว่าไม่ได้ใช้สักที พอเอามาใช้แล้วก็ใช้ไม่เป็นนะทุกคนไม่รู้จะถ่ายท่าไหนนะถึงจะให้เห็นเห็ด โอเคค่ะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ